โอเคก็สวัสดีด้วยนะวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันสามภพตอนที่สิบสามนะครับก็ ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ก็ ก็น่าจะชอบแล้วนะครับโอเคก็ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับเพจอยากแปลนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับก็ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมเป็นค่าขนมก็โอนมาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์ wallet ไว้ใต้คลิปนะครับโอเคไลค์คลิป พระเอกคิดในใจนะครับรากภูตระดับสวรรค์ก็ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ พอก่อนดีกว่า ตูม พวกนี้ก็ซุบซิบกันนะครับ เปลี่ยนอีกแล้วแสงพูดรอบตัวเจ้าเฉินเปลี่ยนไปอีกแล้ว หากเป็นเหมือนกับครั้งก่อนหน้าครั้งนี้รากภูตของเจ้าเฉินก็จะเป็นระดับสวรรค์ใช่หรือไม่ พระเจ้า ในอาณาจักรเทียนหยวนผู้ครอบครองรากภูตระดับกำเนิด มีเพียงผู้เดียวเองนะเป็นไปได้ไงกัน ตาแก่คนนี้ก็พูดนะครับหากเจ้าหนุ่มนั่นมีรากภูตระดับกำเนิด ตระกูลโหเย่ของพวกเจ้าก็จะพังงาดอย่างแท้จริงเลยนะ ผู้อาวุโสนะครับก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าขอบพระคุณสำหรับวาจานั้น อีกคนนึงก็บอกนะอีกคนนึงก็คิดในใจนะ ถ้าเป็นรากภูตระดับกำเนิดจริงคุณหญิงใหญ่ที พวกนี้ก็ชี้ที่ไปเองนะครับ เอ๊ะสีของแสงพูดเปลี่ยนไปอีกแล้ว ทำไมระดับถึงลดลงกัน มีบางอย่างผิดพลาดงั้นหรือ สีเขียวรากภูตระดับสวรรค์ สีเหลืองรากภูตระดับปัตตภี สีส้มรากภูตระดับดำ สีแดงรากภูตระดับเหลือง พวกนี้ก็ซุบซิบกันนะครับนี่ทำไมกันถึงกลับมาเป็น รากภูตระดับสีเหลืองกันล่ะ ผู้ใดจะรู้กันล่ะอาจจะเป็นเพราะอนุสรณ์วิญญาณรับรู้ว่าเจ้าเฉินนะไม่มีรากภูตระดับสวรรค์ ใช้เวลาตั้งนานแต่ก็เป็นเพียงรากภูตระดับต่ำสุดเสียเวลาซะจริง ขยะก็คือขยะวันยังค่ำ ต้องการจะเป็นอัจฉริยะงั้นหรือ ฝันต่อไปเถอะ <laughs> แค่รากภูตระดับสีเหลืองเจ้าเฉิน ตัวเจ้าในสายตาข้าก็ยังเป็นขยะอยู่ดี ตาแก่คนนี้ก็พูดนะครับ อนิจจาข้าคิดว่าตนเองจะได้เป็นสักขีพยานการกำเนิดของอัจฉริยะเสียอีกน่าเสียดายจริงๆ เจ้าเหยียนก็เจ้าเหยียนบอกถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีใครสามารถหยุดข้าได้แล้ว เจ้าเฉินก็พูดนะครับวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าพิกลพิการอย่างแน่นอน เจ้าเฉิน แม่ของพระเอกก็พูดนะครับไม่นะเฉินเอ๋อ รีบหนีเร็วเข้า แม่ของเจ้าเหยียนก็มาขวางนะครับ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอนุสรณ์วิญญาณ พวกเราสตรีไม่ควรไปยุ่งจะดีกว่านะ ผู้อาวุโสคิดในใจครับ ไม่ดีแล้ว ถ้าเจ้าเฉินตายที่นี่ แล้วอาการบาดเจ็บของข้าล่ะ ผู้อาวุโสก็กระโดดลงไปเลยนะครับ ผู้อาวุโสก็ตะโกนนะครับ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อสู้ระหว่างพิธี ปลุกรากภูตทั้งนั้น ผู้อาวุโสสองตามมาแล้วก็พูดนะครับ ผู้อาวุโสใหญ่โมจีจะเข้าไปยุ่งแน่ใจแล้วหรือ ผู้อาวุโสใหญ่ก็บอกนะครับหือ ผู้อาวุโสสองก็พูดกับผู้อาวุโสใหญ่นะครับ มันเป็นเพียงการแข่งขันเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างรุ่นเยาว์เท่านั้น แล้วก็พูดต่อนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่ผู้อาวุโสใหญ่อย่างท่านจะไปยุ่งด้วยเลย โอเคนะครับ ก็ตอนนี้จบเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครอยากไลค์ตอนต่อไปอย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ ก็ฝากช่องนี้มันอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ โอเค ก็ใครอยากสนับสนุนช่องก็โอนมาได้นะครับ วอลเล็ต ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย